นายก
นายกตั้งวางขา จื้ออื่นมันบ่มีแล้วกะ มันเอาไปวางขามันกะ
มานี่เลยลุงชัย เดี๋ยวคนดูจะสับสนนะฮะ
บอกมี
ไม่ใช่สับสนใส่กินลงไปละ
เนี่ย บอกมีให้บีบจมูก
ครับ
PM เนี่ย เนี่ย มันบอกให้บีบจมูกอะ ไอ้เสม
อ๋อ ครับ
เนี่ย
ครับผม มาแล้ว นี่ฮะ ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงข่าวม่วนชวนขำนะฮะ ผู้สนับสนุนในการอ่านข่าวทุกครั้งนะฮะ เพจอ้ายเสมและลุงชัยครับ โอเค เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ รอแป๊บครับ ขออนุญาตใส่แว่นแป๊บครับ ครับผม มิสเตอร์เตียวตะหัว นายกกระทรวงกลาโหมนะฮะ เซ็นลงนามร่วมกับนายเตียวบ่อซื่อ หัวหน้ากรมอุจจาระครับ โอ้โห เซ็นร่วมกันนะครับ ผู้นำประเทศคีอาต๋วยจับมือปลดล็อกนะครับ เรื่องหวยอาหมีฮะ ส่วนเรื่องของฝุ่น PM บ้านเรานะครับ นี่ นายตั้งหว่างขารองนายกรัฐมนตรีนะฮะ บอกเอาอยู่ครับ บีบจมูกไว้ก่อนนะฮะ ตัวใครตัวมันครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้บีบจมูก
ไหน ข่าวห้าอย่างกี้นะ ขอโทษ มิสเตอร์เตียวตะหัว
ครับ
มันกิ๋นอะหยังบ่ล้ำบ่เหลือ มันถึงได้เตียวตะหัวบ่ะ นายกกระทรวงกลาโหม มันอยู่ประเทศไหน นายกกลาโหมเนี่ย กระทรวงกลาโหม
อ๋อ ครับผม มานี่เลยครับ เดี๋ยวผมอ่านให้
เซ็นลงนามร่วมกับนายเตียวบ่อซื่อ
ครับ
จื้ออื่นมันบ่มีแล้วกา เตียวบ่อซื่อ ไผกิ๋นนักล้ำไป เตียว ไผเตียว ปัดเป๋ ปัดเป๋ไปเป๋มา
เตียวกดกงง
หัวหน้ากรมอุจจาระ
ครับ หัวหน้ากรม
นั่นมันไปอะ ห้าอย่างในห้องส้วม หัวหน้ากรมอุจจาระ
อ๋อ จื้อเปิ้นครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ผู้นำประเทศ ตีฮะตุ ตีฮะตวย มันมีประเทศไหนวะ ตีฮะตวยเนี่ย
คีอาตวยอะ คีอาตวย
คีอาตวยเนี่ย
เออ คีอา
ประเทศไหน
มันจะคีฮะตวย ไม่ใช่นะฮะ
จับมือปลดล็อก
ครับ เรื่องของ
เรื่องหวยอามี่
หวยอาหมีฮะ หวยอาหมี
หวยอาหมี หมีมันออกหวยกะบะ
ครับผม มาเลยฮะ
ส่วนเรื่องฝุ่น PM
นายก
นายกตั้งวางขา ตี้อื่นมันบ่มีแล้วกะ มันเอาไปวางคามันกะ
มานี่เลยลุงชัย เดี๋ยวคนดูจะสับสนนะฮะ
บอกมี
เฮ้ย บอกศอกใส่เข่งลงไป
เนี่ย บอกมีให้บีบจมูก
ครับ
PM เนี่ย
อะไร
เนี่ย มันบอกให้บีบจมูกอะ ไอ้เสม
อ๋อ ครับ
เนี่ย
ครับผม มาแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนนะครับ ก็อ่านข่าวก็ตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ เรื่องการเผานะครับ กรุณาอย่าเผาฮะ ให้ความร่วมมือด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับประชาชนนะครับ ที่ฟังอยู่ ณ ตอนนี้ ดูอยู่ ณ ตอนนี้นะฮะ โอเค สำหรับข่าวของวันนี้ฮะ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอนั่งขดถวายก่อนนะ
ข่าวห่า PM บีบจมูกฮะ มุกแฮะบ่แสบหูดัง
ครับผม ฝากด้วยนะครับ เรื่องหวยอาหมีนะฮะ